สัญญาณเด้งหรือยังเนาะคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะไลฟ์สอง ของเช้าวันพุธนะฮะหนึ่งตุลาคมนะครับ นะไลฟ์แรกก็อยู่ที่ทุ่งนานะฮะที่สองก็เข้ามาที่สวนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะติดด่านให้กำลังใจนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ <coughs> มีเวลาถึง สิบเอ็ดโมงนะฮะในการที่จะคว้าเงินในอากาศนะฮะ เสียงใครเนาะ เสียงใครกวาดหญ้าเนาะ อืม <coughs> วันนี้วันพุธสีเขียวเหนียวซับ พุธสดใสหัวใจเบิกบาน สวยสด งดงาม ทั่ว ลานปู่นะครับ สวยสดงดงามทั่วลานปู่ ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเจอด่านติดด่านให้ด้วยนะครับ จึก จึก กี่โมงแล้วเจ็ดโมงครึ่งแล้วเหรอ มีเวลาอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย แปด เก้าสิบสิบเอ็ดมีเวลาอีกสี่ชั่วโมง จะคว้าเงินในอากาศ ให้ เอฟ ซี ช่วยสอยดาวให้มีเวลาอีกแค่สี่ชั่วโมง
น้องผู้เอา น้องผู้เอาอะไรถู
อะไรนะ
ถูห้องน้ำ เขาเอาอะไรถู
อ๋อก็นู่นเอาไปบ้านโน้นไง
เขาไปแล้วบอก
เออ ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาไปที่ ที่จำได้ไหมที่วันที่เรา ปูพื้นเสร็จแล้วก็เอาไปถูพื้นนะ
อ๋อที่นู่นเหรอ
เออ
บ้าน
บ้านร็อกกี้อ่ะ
บ้านล็อกกี้
อ่า เอาไปบ้านร็อกกี้
เราต้องล้างล้างอันนั้นก่อน ล้างเลยแล้วก็ล้าง
พายุบัวลอยก็คงจะจากเราไปแล้วนะฮะ โอ้บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยจะอยู่ที่ไหนจะไปก็ไปเถอะเจ้าบัวลอย แต่ก็ยังมีน้ำขังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมากวาดที่หลังนะนะเช้านี้ก็จะมาทำภารกิจเนาะนะครับ ถูศาลานะธิดาเศรษฐีก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับสัญญาณชัดกดหนึ่งนะมีด่านกดสอง สัญญาณชัดกดหนึ่งมีด่านกดสองนะครับผม สัญญาณชัดกดหนึ่งเจอด่านกดสองให้ด้วย วันนี้เป็นวันรวยนะฮะ เอาแต่พอสนุกนะเอาแต่พอลุ้นนะครับ ยี่สิบคูณยี่สิบอะไรประมาณนี้นะฮะพอได้ นะสร้างความตื่นเต้นนะฮะ ฮะ พวกเองเนี่ยเอ๊ะ พากันมาอยู่นึกว่าเป็นคอนโดบ่ฮะ มาอยู่กันเป็นสิบสิบรังเลยนะคนละชั้นคนละชั้นนะ ทั้งแตนทั้งนกนะฮะคุณผู้ชม เอ้ย เมื่อวานไปเกี่ยวหญ้าที่บ้านห้วยน้ำเที่ยง เส้นทางไปดงป่าแดง ก็โดนแตนต่อย ดีนะพกยาหม่องไปนะในรถมียาหม่องนะฮะ รังนี้ย่าชิจัดการออกไปแล้วนะฮะหวังว่าคงไม่กลับมานะ ไม่มาแล้วนะฮะ ไปถาวรแล้วนะครับ อืม เมื่อคืนไม่ได้ทานข้าวเนาะ มิน่าเช้านี้รู้สึกหิวหิวนะคุณผู้ชมนะ แอดเสือทะเลาะกับแตน <laughs> ขอบคุณคุณนัทนะฮะสวัสดีนะครับคุณกรองแก้วคุณฟ้าริยาคุณโฮนะฮะ คุณธีรพลนะครับผมนะ คุณสมจิตนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับโอเคนะสัญญาณชัดเนาะนะกดหนึ่งนะสัญญาณชัดกดหนึ่งนะ วันนี้ไม่ได้ถูพื้นนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เพราะว่าพื้นไม่ได้เลอะนะครับ เราแค่กวาดออกอย่างเดียวนะเราเช็ดเฉพาะเราถูเฉพาะม้านั่งกับโต๊ะกลางนะครับผมนะ พื้นไม่ได้เลอะนะครับวันนี้นะครับ ไม่ต้องถูทุกวันก็ได้นะครับแค่กวาดออกอย่างเดียวเนาะนะก็เอี่ยมแล้วนะฮะ นี่นะครับเห็นว่า นะพื้นยังสวยยังเงาวับอยู่เนาะนะครับผมเนี่ย ถูเฉพาะมานั่งกับโต๊ะกลางพอนะฮะ ถ้ามันเลอะจริงๆนะถึงจะถูพื้นนะครับ คือแต่มันไปแล้วนะแต่พี่เสือก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะกลัวมันแอบไปทำรังอยู่จุดอื่นนะฮะก็เลยไม่ได้ขึ้นไป <laughs> ก็เลยไม่ขึ้นไปบนศาลา พายุลูกใหม่เดือนตุลานะฮะ เห็นว่าจะมาสามลูกนะคุณผู้ชมนะครับ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะฮะ ยังต้องป้องกันระมัดระวังกันอยู่นะครับ เสร็จศาลาด้านหน้าสามหลังนะฮะเราเข้าสวนกันต่อนะครับ ไปสวนต่อนะจ๊ะนะจ๊ะ เอฟ ซี จ้า โอ้กุหลาบสีโอโรสคุณผู้ชม ป๊าดนี่ กุหลาบสีโอโรสสวยมากเลย โอ้โห กล้วยไม้สีทูโทน ป๊าดนี่ กล้วยไม้สวยมากนะฮะ ม่วงขาวนะเป็นสีทูโทนนะฮะ โอ้ยุงบินว่อนเลย สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยใช้ไหลจับตาน่าดูชม เดี๋ยวพาซีไปดูดอกไม้ก่อนนะ ไปเดินชมสวนดูดอกไม้งามๆก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยนะเราค่อยมาล้างซักผ้าม็อบนะครับ ไปดูดอกไม้ สวยๆในสวนของเรา มีดอกอะไร โอ้นี่ไง ดอกกล้วยไม้สีม่วงอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ดอกอะไร ป๊าด พวงระยิระระยะระย้อยระยานะฮะนึกว่าประทัดนะครับนี่คือดอกปากนกแก้วนะฮะไม่ใช่ประทัดนะคุณผู้ชมนะฮะ นะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ามาดูดอกบัวนะฮะ ตอนนี้ผึ้งน้อยนะฮะกำลังดูดเกสรนะฮะน้ำหวานในนะอ่างบัวอยู่เนาะนะครับผมนะมีดอกบัวนะฮะ ดอกสีแดงๆนี่ก็ รักแรกพบนะครับผมนะ ชื่อเพราะจังเลยนะดอกรักแรกพบนะครับผม งดงามนะฮะรักแรกพบนะนอกจากนี้นะฮะล่าสุดตอนนี้กุหลาบเลื้อยหรือว่ากุหลาบหินนะฮะออกดอกแล้วนะครับ ไม่เห็นออกดอกตั้งแต่นู้นหน้าหนาวนะฮะ แต่วันนี้นะฮะกุหลาบหิน ออกดอกเรียบร้อยแล้วนะฮะสวยงามมากนะครับกุหลาบหินนะฮะ นะตรงนี้ก็จะมีดอกชบานะครับ สีแดงนะฮะแล้วก็กุหลาบสีชมพูโอ้โหงดงามนะกุหลาบสีชมพูนะคุณผู้ชมนะฮะ สวยมากนะครับ แล้วก็มีกุหลาบสีบานเย็นป๊าด สีสดงดงามแบบ สีมันแจ่มมากนะฮะมันเป็นบานเย็นที่แจ่มสุดๆเลยนะฮะ ดูนะอื้อหือ สีสะท้อนจอเลยนะครับ เป็นบานเย็นที่สะท้อนแสงได้ดีมากนะฮะ เพราะนี่ต้นชบานี่นะฮะ ดอกสีแดงเต็มต้นเลยนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะฮะ เรามีเวลานะฮะ ที่จะสอยดาวลงมาจากท้องฟ้านะครับ หารายได้เข้านะบัญชี YouTube เดือนกันยายนนะถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ นะยังไม่ได้ดูคลิปไหน ยังไม่ได้ดูไลฟ์สดย้อนหลังอันไหนนะฮะของวันนี้ของเมื่อวาน ของอาทิตย์ที่แล้วของวันที่หนึ่งกันยา ได้หมดเลยนะฮะดูย้อนหลังเนาะนะครับ นะทาง YouTube ก็จะนะเก็บรายได้จากข้อโฆษณาทุกท่านที่ท่านนะชมให้นี่แหละนะครับ รวบรวมนะฮะเป็นสรุปยอดของเดือนกันยานะฮะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งตุลาก็จริงนะแต่ว่านะทางอเมริกานั้นยังเป็นเวลา นะครับ ยังไม่ตัดเวลาเที่ยงคืนนะฮะ บ้านเราจะเร็วกว่าเนาะนะบ้านเราเดินหน้านะฮะ อ่ะช่องเสือพาไปขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ช่องมนโอมยังอยู่นะช่องมนโอมยังไม่